โคมไฟโปรเจคเตอร์นะ แต่ไม่ใช่นะ เขามาเป็นแนวหลอดไฟมินิโปรเจคเตอร์ครับ งานก็ถือว่าให้ดูนะ งานก็ประมาณนี้ที่เพื่อนเห็นอยู่ข้างหน้านะครับ ก็เป็นหลอดไฟหน้ารถนะครับ เป็น วาย สิบห้า เอช นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งปีนี้ปี สองพันยี่สิบสาม หลอดไฟตัวนี้อาจจะมาก่อนเวลาก็ได้นะครับผม ตัวนี้เป็นของม่วงดำรุ่นล่าสุดนะครับ เขาบอกว่าตัวนี้คัตออฟพวงมาลัยขวาเป็นขั้ว เอช สี่ นะครับผม สว่างสุดจบสุดไม่ฟุ้งและไม่แยงตาและที่สำคัญรับประกัน หนึ่ง ปีนะครับผม ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นโรงงานผลิตในไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาให้เพื่อนๆดูกันนะ ตัวนี้โรงงานผลิตในไทยนะ เดี๋ยวผมไปดูข้างหลังก่อน ข้างหลังก็ไม่มีภาษาไทยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เขาบอกว่าเป็นตัวผลิตในไทยนะครับ อ่ะ แกะกล่องกันเลย แกะกล่องมานะครับ ก็มีถุงมือให้ครับ ถุงมือมีให้ข้างหนึ่งนะ ใจร้ายมากเลย จะให้เป็นคู่ก็ไม่ได้นะ แต่มีถุงมือนะครับ เวลาติดตั้งไฟเนี่ยใส่ถุงมือดีกว่านะ จะได้ไม่เป็นรอยลายนิ้วมือที่หลอดไฟนะครับ แล้วก็จะมีคลิปติดตั้งหลอดไฟมาให้นะครับ เขาบอกว่าตัวนี้เป็นของแท้นะ สามารถปรับตั้งการเอียงของไฟได้นะครับ แล้วก็สามารถปรับตั้งไฟสูงต่ำได้จากที่หลอดไฟเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องไปปรับที่โคมไฟนะครับ แล้วก็หน้าตาตัวนี้นะ จะเป็น วาย สิบห้า นะครับ ตระกูล ตระกูลเขาเรียกนะ ตระกูล Y เนี่ย จะมีตั้งแต่ วาย แปด Y เอ่อ วาย หก วาย แปด วาย สิบเอ็ด วาย สิบสาม วาย สิบสี่ นะครับ แล้วก็ล่าสุดเลยเป็น วาย สิบห้า นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า มินินะครับ ต้องใช้คำว่า มินิโปรเจคเตอร์นะครับ ซึ่งหลอดไฟ แอล อี ดี ทั่วๆไปอ่ะ มันก็จะไม่มีตัวโคมเลนข้างหน้าแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นหลอดเลย เวลาที่เราใส่กับโคมไฟเดิมๆนะครับ ที่ไม่ใช่โคมไฟโปรเจคเตอร์เนี่ย มันอาจจะทำให้ฟุ้งนะครับ แล้วก็แยงตาได้ แต่ตัวนี้จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นเหมือนกับโปรเจคเตอร์นะครับ เหมือนโคมไฟโปรเจคเตอร์นะ แต่ไม่ใช่นะ เขามาเป็นแนวหลอดไฟมินิโปรเจคเตอร์ครับ งานก็ถือว่าให้ดูนะ งานก็ประมาณนี้ มีขั้วนะครับ มีตัวกล่องตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาบอกสเปคให้เพื่อนๆก่อนนะ ตัวเนี้ยเขาบอกว่ากำลังไฟนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็รองรับไฟอยู่ที่ เก้าถึงห้าสิบ โวลต์นะ ความสว่างอยู่ที่ ห้ หมื่นสองพัน ลูเมนนะครับ ถือว่าสว่างมากนะ แล้วก็มีให้แสงสีขาวที่ หกพัน เค นะครับ ตามมาตรฐานเลยหรือว่าตามกฎหมายกำหนดนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งรุ่นนะ รุ่นรถที่ใส่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผม พูดให้ฟังแล้วกัน รุ่นรถที่ใส่ไม่ได้นะ เขาบอกว่า Mazda สอง Sky Active นะครับ แล้วก็ Toyota Revo D-Max ปี สองพันสิบเก้า บวกๆนะครับ ใส่ไม่ได้ Mazda บี ที ห้าสิบ ปี สองพันสิบสอง ขึ้นไปก็ใส่ไม่ได้ Innova ปี ศูนย์ห้า ขึ้นไปก็ใส่ไม่ได้ แล้วก็ Ford Ranger ที หก ก็ใส่ไม่ได้นะ อันนี้ผมไม่รู้ทำไมนะ อืม แต่ว่าเขาแจ้งมาแบบนี้นะครับ ตัวนี้เราได้มาจากใน Shopee นะครับ ก็ราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะ ก็หลากหลายนะ เดี๋ยวถ้าใครสนใจแบบเรา เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่างนะครับ ให้ดูหน้าตาก็ใกล้ๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถือว่า อ่า งานดี นี่ครับ งานก็ถือว่าโอเคอยู่นะ อ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ปรับไฟสูงไฟต่ำนั่นเองนะครับ แล้วก็น็อตข้างในนี้ น็อตข้างในครับ ตรงนิ้วคู่นี้นะครับ ก็จะเป็นปรับการเอียงของไฟนะครับ แล้วก็พัดลม อ่ะ ให้ดูพัดลมนะ พัดลมก็เวลาใส่นี่ หมุนพัดลมออกได้ เพราะยังไงเวลาใส่ต้องหมุนพัดลมออก พัดลมก็ยังไม่เข้าใจนะ ว่ามันจะช่วยอะไรนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใส่ก่อน ตัวนี้เวลาใส่ก็ไม่ต้องขันให้มันแบบว่าแน่นนะครับ เอาแค่พอตึงๆมือนะครับ แล้วก็หลายๆคนที่ได้ไปอาจจะสงสัยว่าตัวนี้นะ ที่นิ้วมือผมเนี่ยนะ เออ มันมีน็อตตัวหนึ่งนะ ทั้งๆที่มันมีรูน็อตมาให้ต้องสามรูนะครับ แต่มันมีน็อตแค่ตัวเดียว ผมลองไปหาอ่านมานะ เขาบอกว่า อ่า จริงๆมันใช้แค่ตัวเดียวนะ ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่าทำไมมันถึงใช้แค่ตัวเดียว หน้าตาก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ข้างในก็จะเป็น นี่ให้ดูข้างใน ก็ประมาณนี้ เขาก็จะติดตัวกันรอยนะครับ กันรอยมา อ่ะ หน้าตาประมาณนี้ ทั้งสองหลอดนะ แต่ว่าหลอดไฟก็ไม่มีบอกว่าอันไหนข้างซ้าย หรือข้างขวา ก็คงจะใส่กันได้หมดแหละ เพราะว่ายังไงไฟมันเอียงเราก็ต้องปรับตั้งเองอยู่แล้ว ผมมีโคมไฟอยู่ตัวเก่านะ เดี๋ยวเราลองใส่ตัวเก่าให้ดู เดี๋ยวเราจะลองใส่ ให้ดูนะครับว่าตัว Toyota Tiger นะ มันจะใส่แล้วมันจะหน้าตาแบบไหนนะครับ เอ่อ ให้เพื่อนๆดูก่อนว่า ปกติไฟหน้ารถเพื่อนๆอ่ะจะต้องเป็นทรงนี้อ่ะต้องเป็นทรงนี้นะ เราต้องเอาไอ้สีเงินๆเนี่ยอยู่ทางด้านบนนะครับ อยู่ทางด้านบน ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูก็ ใส่แบบนี้ ค่อยๆใส่นะครับ ระวังหน้าเลนส์จะเป็นรอยนะ อ่า ใส่แบบนี้นะครับ เรียบร้อย เห็นไหม ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ย เปลี่ยนหลอดไฟหน้าเป็นนะ ก็ไม่ยากนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการ ล็อกเจ้าตัวหลอดนะครับ ตัวนี้ต้อง ออกแรงนิดนึง ปึ๊บ นี่นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ล็อก ตัวหลอดไฟละ แน่นหนาไม่หลุดนะ แต่ก็จะมีเห็นไหมครับ เพื่อนๆขอบๆนี่นะ ฝุ่นก็จะยังเข้าได้อยู่นะครับ ยิ่งเป็นสายอุทยานนะ สายเที่ยวคอสคันทรีนะครับ ที่ต้องเจอฝุ่นตลอดนะ ก็ต้องมีตัว นี่นะครับ เรียกว่าเป็นตัว คือรถมัน มันเป็นของติดรถอยู่แล้วแหละ ทุกคันมันก็ต้องมีอยู่แล้วแหละ ไอตัวซีลยางน่ะ แต่ทำไมซีลยางของเรามันรูเบ้อเริ่มอย่างนี้นะ คือไอซีลยางตรงเนี้ย อ่า ตอนที่เราเปลี่ยนหลอดไฟอ่ะ มันแถมมานะ มันแถมเป็นตัวของเทียมมา ซึ่งของแท้มันเป๊ะกว่า เราก็เลย ไม่ได้ใช้ตัวนี้นะ ก็เลยลงมาตัดให้เพื่อนๆดูนะว่า ทำให้ดูว่าเวลาใส่เนี่ย มันใส่ ไม่ยากนะ เสร็จแล้วเนี่ยพอเราครอบหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็ หมุน เจ้าตัวพัดลม ลงไปเลย แต่ตอนหมุนนะให้เพื่อนๆเนี่ยแหกไอ้สายตัวนี้ออกหน่อยนะ ซึ่งมันจะได้ไม่เบียดกับตัวซิงค์ของพัดลมนะครับ ทำให้อาจจะเป็นรอยหรืออาจจะบาดได้นะครับ ก็หมุนเข้าไปประมาณนี้นะครับ แหกมันออกมา นี่ จึ๊บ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  อ่ะ ตัวมือแน่นละ พอให้แค่แบบใช้นิ้วแค่นี้นะครับ บิดแล้วมันแน่นก็พอละ ไม่ต้องเอาแบบโหยแน่นอะไรกันนักหนา อ่ะ ตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็น อ่ะ เดี๋ยวเราลืมให้ดูนี่ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จัดทรงนิดนึงนะ แต่จริงๆถ้าเกิดว่าเป็นตัว ยางกันฝุ่นเนี่ย ของแท้ติดรถเนี่ย มันจะเป๊ะกว่านี้นะครับ อันนี้เราทำให้เพื่อนๆดูเฉยๆ เสร็จแล้วเนี่ย เมื่อกี้ที่เราถอดเจ้าตัวนี้ออกมา ตัวกล่องควบคุมของมันนะ นี่ ว าย สิบห้า เอช Mini Projector นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็เล็งให้ตรงรูนะครับ แล้วก็ใส่มันกลับคืนเข้าไป แล้วก็แค่หมุนล็อก ไม่ให้มันคลายนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำตัวนี้ ไปใส่กับปลั๊กเดิมที่อยู่ที่รถของเรานะครับ แค่นี้เองก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ กับการเปลี่ยนหลอดไฟหน้านะครับทุกคน โอ้หน้าตาก็ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกันดูคร่าวๆเนาะ อันนี้มันอาจจะขุ่นหมดละมองไม่เห็น มาเดี๋ยวเราตัดภาพไปดูตอนกลางคืนดีกว่าว่ามันจะสว่างไสวสักแค่ไหนนะครับ
หลังจากที่เราติดตั้งไฟเสร็จแล้วนะครับ ต้องบอกว่าไม่ผ่านนะครับ เพราะว่าไฟสูงมากนะครับ สูงเกินไป สูงเรียกว่าแยงตารถที่สวนมานะครับ ถือว่ารอบแรกไม่ผ่าน เดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปแก้ไขกันอีกรอบนึงนะครับ และหลังจากที่เราแก้กันมาแล้วนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าไฟเนี่ยเริ่มจะจิกลงพื้นแล้วนะครับ อันนี้คือซอยเดิมนะครับ ซอยที่เราใช้ในการทดสอบนะครับ เพราะว่าซอยนี้อาจจะมืดนิดนึง ก็ถือว่า เป็นไปด้วยดีนะครับ เพราะว่าแสงเนี่ยรู้สึกเขาจะจิกลงพื้นแล้ว แล้วก็ไม่แยงตาละ ไม่แยงตารถที่สวนมานะครับ ถือว่าความสว่างเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะ เห็นไหม พอมีคนเดินเนี่ยแสงไฟจะหยุดอยู่ที่ประมาณหัวเข็มขัดนะครับ แล้วเดี๋ยวดูรถนะ ที่ผมมาลองในซอยนี้เพราะว่าในซอยนี้มีทั้งคนเดินทั้งรถนะครับ เห็นไหม ไฟจะอยู่ที่ประมาณหัวเข็มขัดของคนเดินนะครับ แสงเมื่อเราอยู่บนถนนใหญ่นะครับ นี่เราอยู่บนถนนละ ก็มีแสงไฟเยอะแยะนะครับ พาเพื่อนๆมองในกล้องเนี่ยนะ แสงก็อาจจะแบบกลืนๆไปบ้างนะครับ อาจจะไม่ได้สว่างแบบเหมือนในซอยนะครับ แต่ก็พอเห็นความสว่างเนอะ ยังไงก็ดีกว่าหลอดฮาโลเจนหลอดเดิมๆติดรถนะครับ หรือว่ายังไงก็ดีกว่าพวกหลอดไฟแบบเป็นหลอด แอล อี ดี เฉยๆนะ ที่ไม่ใช่มินิโปรเจคเตอร์นะครับ อันนั้นแสงเขาจะฟุ้งไปหน่อย ไม่สามารถจับถนนอะไรได้เลย อันนี้ยังพอเห็นเป็นรูปร่างครับ อย่างมุมซ้ายจอเพื่อนๆจะเห็นว่ามีเงามืดๆนะครับ ก็คือ อ่า เป็นมุมที่ไฟเนี่ยไม่ได้ตกกระทบนะครับ ก็ถือว่า ปรับแล้วนะครับ เห็นไหม มุมเนี่ยคือไม่ส่องละ ไม่ส่องโดนหน้าใครแล้วครับ ไม่ถูกยิงตายแน่นอน อันนี้ก็ลองเทสกันในหมู่บ้านนะครับ ก็ถือว่าโดยรวมผมถือว่าชอบนะครับ เพราะว่าตัว อ่า วาย สิบห้า เนี่ย ที่เขาบอกว่าเขาการันตีเลยนะว่าเป็น หลอดมินิโปรเจคเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดเลย เขาบอกว่ามันจะไม่ฟุ้งไม่แยงตานะ อ่ะ นี่ครับ แล้วก็เส้นพวกตัว Z นะ ผมอาจจะตั้ง อ่า ความสูงเนี่ย ไม่รู้ว่าถูกจุดหรือยังนะ เพราะว่าเราไม่ได้มีเครื่องมือตั้งอุโมงค์แสง อันนี้คือแสงที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือเปิดไฟสูง อ่า เปิดไฟต่ำ เปิดไฟสูงนะครับ ก็ถือว่า ถือว่าใช้ได้นะ ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ อาจจะไม่เหมือนกับพวกเอาโคมไปใส่โปรเจคเตอร์โดยตรงนะครับ อันนั้นก็อยู่ประมาณ หกเจ็ดพัน ถึงหมื่นขึ้นไปนะครับ อันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยผมถือว่าถือว่าผ่านนะ เส้นตัว Z ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะครับ ก็ถือว่าคม อ่า เห็นไหมครับ ถนนซ้ายถนนขวาถือว่าคมเลยในตอนกลางคืนนะครับ นี่ไฟสูงไฟต่ำนะครับ นี่ไฟสูงไฟต่ำเห็นไหม ไฟสูงไฟต่ำครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าเขาการันตีมาว่ามันสว่างกว่ากว้างกว่าตัว วาย หก วาย แปด วาย สิบเอ็ด วาย สิบสาม วาย สิบสี่ กว้างกว่าทุกตัว แล้วก็สว่างกว่าทุกตัวนะครับ แต่ผมก็ยังไม่เคยลองนะครับว่า เอ่อ วาย หก วาย แปด สิบเอ็ด สิบสาม สิบสี่ เนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าไหนๆซื้อแล้วก็ซื้อแบบดีไปเลย ก็เลยโดดมาเล่น วาย สิบห้า ไปเลยนะครับผม แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับ ที่คำอธิบายนะครับ หรือว่าในช่องคอมเมนต์นะ แล้วก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับผม ยังไงวันนี้ขอบคุณที่รับชมกันนะครับทุกคน แล้ววันนี้ก็ขอตัวลาก่อนครับ สวัสดีครับ